กับข้าวที่น่ากินมากๆในมื้อนี้ก็ถือว่า คุ้มมากๆเลยนะคะ ที่มาในหมู่บ้านที่นี่นะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆออมีด้วยนะคะออมี
อามี
ออมีอามีด้วยกันค่ะ โอโชโอไครสวัสดีค่ะ ตอนนี้พี่อยู่ที่หมู่บ้านกะเหรี่ยงโปนะคะ วันนี้นะคะจะพามาทำกับข้าวในเถียงนาที่อยู่ท่ามกลางนาขั้นบันไดนะคะ ตอนนี้คืออยู่ใน เขาเรียกว่ากระท่อมเนาะเป็นกระท่อมเป็นบ้านของคุณตาคุณยายที่เขาอยู่ ท้ายๆกับ นาขั้นบันไดนะคะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูเมนูของชาวกะเหรี่ยงโปในวันนี้นะคะ ตอนแรกพี่คิดว่าเป็นกะเหรี่ยงขาวนะคะ แต่ว่าที่นี่เขาเป็นกะเหรี่ยงโปที่สบเมยนะคะ นี่ชุดที่ใส่ก็คือกะเหรี่ยงโปนะคะ เดี๋ยวเราไปทักทายคนที่นี่กันดีกว่าว่าเขาจะทำเมนูอะไรให้เรากินนะคะ ไปค่ะ ไม่เคยได้มาสัมผัสกับวิถีกะเหรี่ยงโปเลยเนาะครั้งแรกครั้งแรก
ที่ผมนี่ก็จะได้ยัง
โอ้โหเมนู <laughs> มาถึงบนกระท่อมแล้วนะคะ มาเจอกับพี่ใหม่ค่ะ
นี่ที่มาจากการ
โอโชโอคลายค่ะ แล้วก็น้องรุ้งเนาะถ้าเป็นภาษาของกะเหรี่ยงโปน้องรุ้งชื่ออะไรนะคะ
สวัสดีค่ะ นาคุเต้ค่ะ
นาคุเตะอ๋อ แล้วก็ถ้าพี่ใหม่ถ้าเป็นภาษากะเหรี่ยงโปชื่ออะไรคะ
นางเว
นางแกเห็นไหมคะ คือนี่เขาจะเป็นกะเหรี่ยงโปทั้งหมด คือกะเหรี่ยงโปก็จะหน้าตาน่ารักแบบนี้นะคะ อีกแบบหนึ่งเลย แล้วนี่เมนูเราจะทำเมนูอะไรคะ
เมนู ผักกาดกับหนู
ผักกาดกับหนู
กับปลาลืม
กับไผ่ลึง อันนี้คือหนูเนาะหนูนาที่เขาแบบหากันตามในนานะคะ
หนู หนูนา
เป็นวิถีชีวิตอีกแบบหนึ่งของชาวกะเหรี่ยงเนาะ กะเหรี่ยงโปกับกะเหรี่ยงขาวนี่คล้ายกันไหมคะ
แล้วแต่
คล้ายๆกัน แต่ก็ไม่เหมือนเนาะ
ไม่เหมือน
อย่างชุดที่ใส่ก็ แตกต่างกันออกไป แล้วก็อย่างชุดที่น้องรุ้งใส่นี่คือ อันนี้คือเขาโพกหัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คือเป็นธรรมเนียมเหรอคะ หรือว่ายังไง
ธรรมเนียม
แต่ชุดก็ใส่คล้ายๆกะเหรี่ยงขาวเนาะ ค่ะ อันนี้คือตำอะไรบ้างคะที่
ตามน้ำพริกหรือใส่แกง
ตำน้ำพริก อ๋อ ใส่แกงเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะได้ชิมเมนูของชาวกะเหรี่ยงโปนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้คืออะไรบ้างคะ เป็นห่อเป็นห่อข้าวเหรอคะ
ข้าว
อ๋อ ข้าวนี่เรียกว่าอะไรคะ
มี
มี อ๋อ มี แล้วก็แกงผักกาดใส่หนู แล้วก็ตำน้ำพริกไผ่เหลืองค่ะ นี่คือท่ามกลางบรรยากาศฝนตกด้วยนะคะ
แล้ว
วันนี้เราก็จะกินข้าวกันที่นี่ แล้วก็เราจะนอนกันที่นี่นะคะ น้องรุ้งนอนกับพี่ไหม เดี๋ยวก็ต้องนอน <laughs> เพราะว่าฝนตกหนักนะคะ เราไปไหนไม่ได้ละ พี่ใหม่ปกติทำกับข้าวไหมคะ
ทำทุกวันเลยอยู่บ้านค่ะค่ะ
เป็นแม่บ้านเนาะเป็นแม่บ้านที่ดี
ค่ะ
<laughs> น้องรุ้งบอกว่าน้องรุ้งเนี่ยทอผ้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะโมชพายนี่ อันนี้คือพีพีอะเรียกพีพีเหรอเขาก็เรียกพีพีนี่แหละเนาะ
พีพี พีพี
พีพีอ๋อ
เออ
อืมสำเนียงไม่ได้
พีพี สำเนียงไม่ได้ พีพี
น่ะ
พีพีนี่พวกหัวสวยเนาะ นี่ชุดของกะเหรี่ยงโปใช่ไหมคะ โอ้พี่พีแต่งตัวสวย
พีพี
สวยนี่เรียกว่าไงคะ
วี
ลี
วี
ลี
เออที่อ่ะที่อ่ะ
ลี วันนี้จะได้สำเนียงของกะเหรี่ยงโปกลับไปกี่คำต้องรอดูนะคะ
แต่วัน
โอเค เดี๋ยวรอให้พี่ใหม่ทำกับข้าวแล้วเราดูขั้นตอนการทำกับข้าวเนาะ
ที่นี่คือว่าอะไร
นี่ก็คือแกงหนูนะคะ นี่คือหนูนาที่เขาเอามาตากแห้งแล้วก็เอามาทำกับข้าวในวันนี้ค่ะ ก็จะเป็นเมนูของชาวกะเหรี่ยงโปนะคะ เขาจะใส่กับแตงด้วยเป็นแตงดอยแตงห้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ระหว่างที่รอกับข้าวสุกนะคะ พีทก็เอาอาหารมาให้ไก่ที่เถียงนาของพี่ๆหรือว่าคุณตาคุณยายนะคะ ซึ่งเขาอาศัยอยู่กันสองคนตายายที่กระท่อมแห่งนี้เป็นกระท่อม นาขั้นบันไดนะคะ ท้ายหมู่บ้านซึ่งเดินมาไกลมากๆอย่างที่คลิปที่แล้วที่พีทเดินมานะคะ ระหว่างรอไม่มีอะไรทำก็เลยมาถ่ายวิดีโอสวยๆให้อาหารไก่นะคะ หลังจากนั้นพีทก็จะไปโพกหัวนะคะ เป็นชาวกะเหรี่ยงโปและไปฟังคุณยายกะเหรี่ยงโปนะคะ ร้องเพลงโบราณให้เราฟังค่ะ นี่ก็คือขั้นตอนการโพกหัวแบบสาวกะเหรี่ยงโปนะคะ คือต้องเป็นการแต่งตัวเต็มยศแบบนี้ จะแตกต่างจาก
นี่คือการโพกหัวของกะเหรี่ยงโป
ชาวกะเหรี่ยงขาวก็คือ
กะเหรี่ยงโปก็จะโพกแบบนี้นะคะ
จะมีการโพกหัวแบบนี้นะคะส่วนเสื้อที่ใส่ก็จะมีลูกเล่นเยอะกว่ากะเหรี่ยงขาวนิดหน่อยค่ะ
แต่อันนี้ โพกเพื่อแต่งงานใหม่ แต่งงานใหม่ๆ
แต่งงานเก่าใส่ก็ได้
เอาแต่งงานเก่าใส่ก็ได้อยากจะโพกแบบน้องรุ้ง
เวลามีงานอะไรนี่ต้องใส่ไปค่ะไปงานแต่งหรือว่าไป
ไปงานไปงานแต่ง งานบวช
อ๋อก็ต้องใส่ ต้องโพกแบบนี้นะคะ
งานแต่งนี่ใส่แบบนี้แหละ
นี่แหละ ถึงจะแบบเป็นชุดเต็มของกะเหรี่ยงโปเนาะ อ๋อ
มาถ่ายรูปนี้แหละ
ถ้าใส่ไม่เต็มก็ไม่ใส่สร้อยไม่ใส่กัน
อ๋อ
ใส่เฉพาะเสื้อ
นี่ยังไม่เต็มดีดู
นี่ก็คือการโพกหัวเนาะเนี่ยเขาจะโพกแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการ ใส่ชุดเต็มของกะเหรี่ยงโปค่ะ สวยแล้วก็วันนี้อยู่กับคุณยายนะคะ วันนี้คุณยาย จะมาร้องเพลงกะเหรี่ยงโปพี่ฟังท่ามกลางทุ่งนานะคะ คือเป็นเกียรติมากๆนะคะ กับช่องลูกพีช Channel นะคะ คือตั้งแต่ ทำเพจมาเนี่ยคือที่เนี่ยต้อนรับดีมากๆ แล้วก็จะได้ยินเสียงคุณยายร้องเพลงของกะเหรี่ยงโปให้ฟังมาเรามาฟังกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ คุณยายร้องเลยค่ะ ค่ะ
耶路撒冷没啦，这罗伯给普巴普梅那罗， <laughs> 拉波罗基，嘎罗嘎罗萨嘎罗巴罗来，耶路撒冷，罗罗伯给普巴普梅那罗。
อืม
拉波罗巴，西波罗达波摩切个木个呗，那来来，没来啦。 <laughs> 拉耶路撒冷，拉罗波给普巴普梅那罗，拉波罗巴，不把走完他。
<laughs> อันนี้คือจบเพลงแล้วใช่ไหมคะอ๋อยัง
ที่ยาโซยาลือลอโลปตาดีชาไม่ใช่งอหรือว่าเท่านั้นละตัวบ่ ละลือตาแล โซโลโบ เกผู้บาผู้เมนาลอเอละเฟคุณเนาะ
อืมครับ
อืมขอบคุณมากเลยค่ะคุณยาย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือเพลง
เบลอ
กะเหรี่ยงโปกะเหรี่ยงโปแบบแท้ๆโบราณเนาะค่ะก็คุณยายเอาร้องมาตั้งแต่สาวๆแล้วเนาะคุณยาย
เห็นไหมถ้าลูกผีตะแคงเนี่ย
เออไม่ใช่เลยแค่ซาเสียอยู่มาแล้วแบบ
ตอนนี้แก่แล้วเสียงไม่ค่อยเพราะ
ไม่ได้ผิดมาละ
อืม
ไม่เกิดเสียงเพราะ
คือก่อนเสียงเพราะโอเคถือว่า
แค่หรือว่าโทบาที่
สุดยอดก็คือคุณยายบอกว่าเมื่อก่อนตอนสาวๆก็คือร้องเพราะนะคะก็แบบว่าแบบร้องท่ามกลางทุ่งนาคือฟังแล้วรู้สึกว่าขลังมากๆขนลุกเลยอะเมื่อกี้ก็ยืนฟังสักแป๊บหนึ่งขนลุกมากๆก็ต้องขอบคุณคุณยายมากๆขอบคุณว่าไงคะพี่
ตับเลอะ
ตะเบรอะ
ตับเลอะ
ตะเบรอะค่ะตะเบรอะค่ะพี่พีตะเบรอะนะคะ
เบลอละ
ตะเบรอะถ้าแปลได้ไหมพี่ว่าเพลงนี้ร้องแปลว่าอะไรคะ
พี่ในแม่ท่านมากดไปค้านตลอดแบกค้าน
แบบข้ารู้มันนั่งใส่คว
มึงนั่งประตูแค่แม่เท่าไหร่
ฮะ
มึงนั่งประตูแค่แม่เท่าไหร่
มันนั่งใส่แค่ควซาที่จะ
อ๋อช่วยตามไหมเหรอหนุ่มสาวจีบกัน
เออใช่ละ
หนุ่มสาวจีบกัน
เกี่ยวผาราศี
อา
ไม่ควแค่给下给白啊，个คว给下给白啊，ควแค่ 没给没么了，个没么了，放了他。
อ๋อ
ว่าชอบเราไหมถ้าชอบเราก็ไปด้วยกัน
อ๋อแล้วยุคก่อนนี่คือผู้หญิงร้องเพลงจีบผู้ชายเหรอพี่
เพื่อนอ่ะ
<laughs>
ในแม่แท้น่ะนานช่วยมังแควบอกพี่เลยนะ
เออควเชื่อแค่ละ
ผู้ชายจีบ
ผู้ชายจีบก็คือประมาณว่าผู้ชายร้องจีบผู้หญิงแต่ว่าคุณตาคุณยายเขาก็ร้องได้อะไรประมาณนี้ก็คือยังแบบว่ายังระลึกความทรงจำอะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่เนาะค่ะก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะที่ได้ฟังเพลงกะเหรี่ยงโปโบราณที่เขาร้องเกี้ยวพลาสีคือส่วนมากที่พี่ไปเนี่ยพี่ก็จะได้ยินแต่เครื่องดนตรีแต่ไม่เคยได้ยินคำร้องประมาณอย่างนี้เลยโอเคขอบคุณมากค่ะพี่พีค่ะตะเบรอะตะเบรอะค่ะ
อืมแล้ว อืม เบลอละ
โอเคโอเค มาเด้อ อย่าไปได้เลย
ไม่ใช่คือแบบนี้ที่บ้าน
อันนี้คือกับข้าวกำลังเดือดแล้วนะคะ ที่เขากำลังปรุงรสอยู่ โอ้ช้อนนี่คือเป็น ตะหลิวแบบนี้เลยเหรอคะพี่ ขออนุญาตดูหน่อยนะคะ
ดูเลยไม่เป็นไร
โบราณมากนะคะ ทำกับข้าวเขาใช้ช้อนแบบนี้เหรอคะพี่มันจะได้หอมใช่ไหมคะ นี่คือเราใส่หมูแล้วก็ใส่ผักลงไปแล้วค่ะแล้วก็ปรุงรสแค่นั้นเองเนาะ
ค่ะ ค่ะใส่ปลาดินก่อน
แล้วใส่ไผ่เหลืองด้วย
เดี๋ยวสักแป๊บนึง
อืม คือวันนี้เราจะได้กินอาหารแบบธรรมชาติมากๆค่ะ
เออธรรมชาติ หน้าของนี่ต้องคือธรรมชาติแบบนี้แหละ
ธรรมชาติ
ถ้าเรานั่งแล้วนี่คือ
ใกล้มืดแล้วนะคะกับข้าวของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวด้วยกันนะคะก่อนที่จะ เข้านอนเพราะว่าดึกแล้วแล้วก็ฝนตกบรรยากาศหนาวมากนะคะไปค่ะ
ถูกเรียกชื่อแตกต่างกันไป เธอคือเมล็ดพันธุ์แห่งขุนเขา เบ่งบาน ออกผล ให้โลกได้ชื่นชม สรรพสิ่ง จึงมีชีวิต
ค่ะตอนนี้กับข้าวของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาร่วมกินข้าวด้วยกันที่เถียงนาที่นาขั้นบันไดของชาวกะเหรี่ยงโปนะคะ คือต้อนรับพี่ได้ดีมากๆนะคะ นี่เป็นกับข้าวที่น่ากินมากๆในมื้อนี้ก็ถือว่า คุ้มมากๆเลยนะคะ ที่มาในหมู่บ้านที่นี่นะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆออมีด้วยค่ะออมี
อามี
ออมีอามีด้วยกันค่ะ
ว่าเกิน ว่าเกินโอเลโอเลโอเลทีคี เซเกเนโอเลโอเลโอเลทีคี อามีเมโออามีมีเมเวดาเสวาคีเมเวดาเสวาคี